ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองไปสอบระดับมหาลัยหรือสอบระดับม.ต้นม.ปลาย ฝันว่าพอหลังจากสอบเสร็จเนี่ยท่านก็รอดูเกรด พอไปดูเกรดในเว็บไซต์ปรากฏว่ามีสอบผ่าน4ตัวสอบตก2วิชา ในความฝันเนี่ย ท่านน่ะเข้าไปดูผลสอบ อาจจะไปดูผลสอบที่โรงเรียน เข้าไปดูผลสอบที่มหาลัยเข้าไปดูผลสอบผ่านเว็บไซต์ของมหาลัยเข้าไปดูผลสอบในเว็บไซต์มหาลัยพบว่าสอบตก1ตัวสอบผ่าน2ตัวสอบตก4ตัวหรือสอบผ่าน2วิชา ฝันลักษณะแบบนี้เป็นความฝัน ในเรื่องจิตวิทยา เป็นความฝันทางด้านจิตวิทยาในการคบเพื่อนคบฝูงนั่นเอง ฝันในลักษณะแบบนี้มันหมายความว่าความรักความผูกพันความรักความผูกพัน ที่เพื่อนมีให้กับท่านน่ะมันเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆความรักความผูกพันที่ท่านเคยมีกับเพื่อนก็อาจจะห่างเหินกันสมัยก่อนสนิทกันสมัยก่อนสนิทกันรักกันมากแต่พอต่างฝ่ายต่างคนน่ะไปแต่งงานมีครอบครัวก็ห่างเหินกันไปฝันว่าไปทำข้อสอบแล้วผลสอบออกมามันมีทั้งตัวที่ได้ตัวที่ตกมันหมายความว่าท่านอาจจะต้องเสียบางอย่างไปและได้บางอย่างมาอาจจะมีดวงที่จะได้บุตร แต่ก็ทำให้จะต้องห่างเหิน พอมีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ต้องห่างเหินจากเพื่อนเก่าพอมีลูกก็ไม่ค่อยมีเวลาให้พ่อแม่พอมีลูกก็ไม่ค่อยมีเวลาให้สามีเมื่อก่อนเอาอกเอาใจสามีอย่างดีแต่พอมีลูกแล้วเนี่ยคุณก็จะให้ความสนใจกับลูกมากกว่าคนรัก นะคะเป็นความฝันทางด้านจิตวิทยาค่ะประกอบกับว่าฝันในลักษณะแบบนี้ท่านกำลังมีความกังวลเกี่ยวกับ การเงินในอนาคตมีความกังวลเกี่ยวกับธุรกิจหน้าที่การงานในอนาคต ฝันว่าสอบตก ฝันว่าสอบผ่านเนี่ยท่านจะต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามามันจะมีคนเข้ามาตีสนิทกับท่านเพื่อหวังปอกลอกผลประโยชน์ ให้ระวังนะ ฝันว่าไปทำข้อสอบแล้วมีทั้งวิชาที่สอบตกแล้วก็สอบผ่านเนี่ยท่านจะเจอกับนักพูดปด มิจฉาชีพ คนที่เข้ามาตีสนิทกับท่านเพื่อหวังปอกลอก หากท่านเป็นสาวโสด แล้วมีฝรั่งหล่อๆ แอดเฟซบุ๊กมาจีบมาสารภาพรัก ให้ระวังท่านกำลังจะเจอมิจฉาชีพตัวพ่อ เป็นนิโกคนดำไปขโมยรูปผู้ชายฝรั่งหล่อๆมา ฝันลักษณะแบบนี้ต้องระวังเจอมิจฉาชีพนักพูดปดนะคะ เป็นช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ไม่ใช่ความฝันที่ดีนะ ท่านจะมีความสุขกับการช้อปปิ้ง แล้วก็เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะต้องการเพื่อนที่จะมาให้คำปรึกษาแนะนำ ในด้านความรักเนี่ยเหมือนกับว่าการรอคอยที่เจ็บปวด หมายถึงการรอคอย ความชอกช้ำ การรอคอย การรอคอยที่ไร้จุดหมาย เป็นการรอคอยแบบไร้จุดหมาย เป็นการฝันลมๆแล้งๆ ท่านอาจจะต้องการคนมาให้คำแนะนำ ฝันลักษณะแบบนี้เนี่ย ท่านสามารถขอคำปรึกษาได้จากนักจิตวิทยา หมอดู เพราะว่าฝันว่ามีทั้งวิชาที่ตกแล้วก็มีวิชาที่ผ่านเนี่ย หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ท่านตัดสินใจผิดก็มี ตัดสินใจถูกก็มี ในอดีตที่ผ่านมามีเรื่องที่ท่านน่ะตัดสินใจพลาด แล้วก็มีเรื่องที่ท่านตัดสินใจถูก ในบางครั้งท่านอาจจะตัดสินใจผิดในการเลือกงาน ในการเลือกเรียนคณะนี้ แต่ท่านอาจจะตัดสินใจถูกในการดำเนินธุรกิจตัวนี้ หรือการทำจับทางธุรกิจด้านนี้ ท่านอาจจะตัดสินใจผิดในการเลือกคณะที่จะเรียน แต่อาจจะตัดสินใจถูกในการเลือกที่จะทำงานที่ตัวเองรัก นะคะ ฝันว่าสอบตกแล้วก็สอบผ่าน ฝันว่า ไปทำข้อสอบอะแล้วผลการสอบออกมามีทั้งวิชาที่มันตกแล้วก็วิชาที่มันผ่านเนี่ย ท่านจะต้องระวังให้มากนะ มันก็บ่งบอกถึงว่า จะมีคนปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุด มีคนอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาริษยา มีคนปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุด มีคนอิจฉา มีคนกลั่นแกล้ง มีคนวางแผนแกล้ง หากท่านเป็นแม่ค้าขายของในตลาด หากท่านเป็นแม่ค้าขายสินค้า หากท่านเป็นแม่ค้าขายของในตลาด เป็นแม่ค้าขายของในห้างเนี่ย ท่านจะมีคู่แข่งทางด้านการค้า มีคนกลั่นแกล้งในสายงาน ท่านจะมีคนกลั่นแกล้งในสายงาน มีคนคอยคิด มีคนคอยปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุด จะมีคนคอยกีดขวางท่านในเรื่องหน้าที่การงานค่ะ ฝันเห็น ว่าตัวเองสอบตกและสอบผ่านเลขนำโชคคือ 5 7 5 8 4 4 44 กับ 43 ค่ะ 57 58 44 แล้วก็ 43 นะคะ